สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเก็บผักนะจ๊ะ แดดอยู่จ้ะมื้อนี้ แดดบ่หลาย แดดแบบสะลุ่ม สะลุ่มแดด
นั่งโต๊ะนี้แล้วเมื่อวาน
ดอกไม้สวยๆ จ้า อันนี้ก็สิเป็นสระน้ำเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนคัก หยังนี่ อันนี้เขากำลังจะสร้าง เก็บผักเก็บหญ้าเนาะจ้ะ กินกับแจ่ว นางวันนำเอากระถินกินกับแจ่ว ต้นนี้ได้อยู่บ่นี่ อ่อนๆ เด้นี่
กล้องให้แน่
อ่อนๆ เด้นี่
เอาหน่วยแก่มันแหละ
อ่อนๆ เอาอยู่บ่ อ่อนๆ
บ่เอา เอาหน่วยแก่ดีกว่า ไปกินกับส้มตำ
มานี่จ้า ย่างไปก่อน นี่ มาทางพี้ ดอกหยังอันนี้ ฮะ ไผฮู้บอกแหน่เด้อ ดอกหยังอันนี้ นี่ นี่เด้ นี่เด้ นี่ นี่กระถินนี่ ไปเบิ่งดูค่ะ ระวังตกสระเด้อ
<laughs> โอ้ย หน่วยมันบ่งามเว้ย
เอามา ได้อยู่บ่ ได้ ส่ำนี้ก็ได้ บ้านริมสระ บ้านริมสระก็แม่นแล้วจ้ะ พู้นดอกบัว บัวบาน เอาคือเอาหน่อยแท้ ผู้
เฮ้ย มันหน่วยน้อย
ยอดมันหั่นเด้ซะ
บ่เอา
ยอดมันก็มีเด้อนี่ นี่ ยอดมันนี่ เอาอีบ่ ยอดงามๆ นี่
บ่เอา ข้าง
ไป นำหน้าไปเลย นำหน้าไปเลย มีบ่ ต้นนั้นมีอยู่บ่ คือหกแท้อันนี้
เบิ่งเนี่ย มันแก่หมดแล้ว ยังมาไป
ไปเบิ่งข้างหน้ามีบ่ ในต่ำๆ นั่นน่ะ อู้ ต้นน้อยๆ นี่ก็เป็นหน่วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นั่นไง ต้นน้อย
ๆ มานี่จ้า โอ้ย ต้นน้อยๆ นี่ก็เป็นหน่วยเด้อค่ะ กระถิน อยู่ภูเก็ตหากินยากเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง หน่วยน้อยๆ นี่ก็เป็นหมาก โอ้ย ต้นน้อยๆ สันดอก ต้นน้อยๆ ก็เป็นหน่วยเนาะจ้า ผู้ ทางพุ้นก็มีเด้อ กะว่ามันแก่ๆ นี่อ่อนๆ นี่
บ่เอา
บ่กินบ่อ่อนๆ
บ่ อ่อน สิกินหน่วยแก่
มาเบิ่งอีกนู่นนี่ มาทางนี้เนาะ นี่นี่ โอ้ย ต้นเตี้ยๆ นี่เด้อพี่น้อง อ้า ต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆเด้อจ้ะเด้อ หู ส่ำตีนนี่ หู แก่แล้วเด้อจ้า ดีกว่าไปซื้อ 10 บาท กำละ 10 บาทเนาะ
สาวถ่ายรูปให้มันกำละ 10 บาท
เด็ดเลยจ้ะ
ได้สองถ้วน
เด็ดเลยจ้ะ เด็ดเลยจ้า โอ้ย ได้แล้วจ้ะ
ใกล้ 10 บาทแล้ว
ใส่ถุง
ใกล้ 10 บาทแล้ว
ต้นนั้นบ่ได้เอาแล้วบ่ มันอ่อนบ่
มันอ่อน
นี่มาเบิ่งทางนี้ มาหาเก็บกระถินแล้วจ้ะ ไม่อย่างนั้น สวนครัว
ใส่กางเกง
นี่
กางเกงอิมิเรต นี่ นี่ เอาบ่ถึง เอาบ่ถึง เอาบ่ถึง
ยอดอ่อนเด้อจ้ะนี่ แต่แซ่บเด้อ ถึงอยู่บ่ เบิ่งคนเก็บจ้า
ผักจอยนะ นะฮะ
เอาได้อยู่บ่
เอาบ่ถึงเนาะ
ทางเทิง
มันสิหัก
นี่ยอดอ่อนอะ คืองามแท้นะ มื้ออื่นค่อยมาเอาก็ได้เนาะ
กองบ่ถึงแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เอาบ่ถึง
พอแล้วบ่ มาเบิ่งผลงานจ้ะพี่น้อง เบิ่งผลงานได้ส่ำใด ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็พอแล้วเนาะ แล้วค่อยมาเอาใหม่ก็ได้ มื้ออื่น
มันมีหลายอยู่ แต่ว่ามันหน่วยดำแล้ว มันกินบ่ได้ละ มันกินบ่ได้แล้ว ดำแล้ว
มันแก่ มันดำบ่ล่ะ
ปลาก็สิหลายอยู่เนาะในสระเนาะ ปลาหลายเด้อในสระ
เขาเลี้ยง หากินง่ายค่ะ อยู่ป่า หลังเฮือก็เป็นป่าละจ้า กระถินนี่บ่อึด ไปซื้อเขาตลาดนัด โอ้ย ไม่หยังอะนะ
อยากกิน
มะพร้าวเนาะจ้ะเนาะ ไป
ถ้ายอดนี่เด็กมาป้าไปกินส้มตำ มีหลายคักกระดอ แต่ว่ามันแก่หมดแล้ว
แก่เบิดแล้วจ้ะ กระถิน
เอาก็บ่ถึงแล้วมันต้นสูง
ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ไฟดับ เฮือนไฟดับ
มันย่างไปเมืองสวน
บ่ดอก ปะ มันหก ต้นหมากม่วง ต้นหมากม่วงแต่ว่าบ่มีหน่วย โอ้ย เสียง ทางเทิงก็สิเป็นตึกเนาะจ้ะ เขาเช่าอยู่ สระอันนี้ก็มีปลาเด้อจ้ะ เขาเลี้ยงเด้ เลี้ยงปลา
จ้ะ แต่ก็มี อิหยัง แม่นยังไปตากอยู่ตรงอากาศ บ่มาเก็บเป็นเทื่อ ไปมา ต้นกระถิน
มันก็สิลายตาแหน่เนาะจ้ะ โอ้ ปีก็มีนะจ้ะ หัวปี ต้น โอ้ ยอดหมากม่วง ภาคใต้เขากินกันเด้อจ้ะนี่ ยอดหมากม่วงนี่ เขาเอาไปกินกับแจ่วได้นี่ หลายคัก
แก่ละ
หลายคักเนาะจ้า อันนี้ต้นหมากหยังฮื้อนี่ ต้นหมากเงาะติ
บ่แม่น
ฮะ ต้นหยัง
ไอ้บักม่วงก้นต่อมันติ
บ่ บ่ฮู้นะ
บักเงาะคือบักม่วงก้นต่อ
นี่ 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 อันนี้ฮื้อ ยอดมะกอกกินกับลาบเด้อจ้ะนี่เด้อ โอ้ย งามคักจ้ะ ฝนตกห่ำ
มาวังหันเห็นมันเป็นบักม่วงก้นต่อกับบักเงาะแม่นบ่ บักม่วงก้นต่อ
ขึ้นไปเทิงก็สิเป็นสวนยางเด้อจ้ะเนาะ สวนยางเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นของเจ้าของเด้อจ้ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านเนาะจ้ะ
เล็กน้อยเลย
ทางเข้าบ้านจ้า ซอยจุลเสว เงียบจ้า เงียบ ทางนี้ก็ไปทางไปคอนโดอันนี้เนาะจ้ะเนาะ มันทะลุกันได้ ทางนี้ก็เป็นทาง เขาเอิ้นว่าหยังเฮ้อ จีจี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาไปร้องเพลงกันน่ะนะ ที่เจ้าไปร้องเพลง
บาติกกันนะ
บาติก มันเป็น
ไปทางนี้เหรอ
คาราโอเกะเนาะจ้ะ
ใช่ ใช่ไปทางนี้
ทางนี้
บาติก ไปบาติก ใช่แล้วนั่นขึ้นไป
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้า